เจริญรุ่งเรือง ตุ่มพ่อตุ่มแม่ตุ่มพี่ตุ่มน้อง จากนี้ไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อลูกเด้อขอให้ ร่ำให้รวยให้มีแฟนคลับหลายๆให้เพิ่นฮักเพิ่นเมตตาเพิ่นให้เพิ่นสงสารลูกให้มีมหานิยม จากนี้ไป เบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเฮงๆปังๆนะคะ ลูกนะ สาธุลูก จ้า เอา บาทที่นี่พี่น้องเฮา นะคะ
เอาในในตอนนี้เห็นพี่น้องในไลฟ์ก็เกือบหมื่นท่านแล้วครับขอบคุณพี่น้องที่ นะครับถือว่าเป็นกำลังใจกับลูกถือว่าผูกแขนเอาลูกเอาเต้าเด้อนำกันนี่น้องคำหลา
ค่ะ
น้องคำหลานะครับมื้อนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง ปองปายสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ มาพบกันคือเก่าเนาะ วันนี้ก็จะมาเว้าเรื่อง อ่าสาวหลาลำละครนั่นเองพี่น้อง ซึ่งว่าล่าสุดเนาะก็โอ้โหมนุษย์ตามลุ้นขนาดเนาะพี่น้องติดตามแบบ อ่า ก็ติดขนาดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะแบบว่า สาวหลาลำละครเนาะพี่น้องในเขาอยู่สังกัดของ หมอลำ เพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องก่อนสิรับชมคลิปเนาะมนุษย์ขอกำลังใจโดย กดไลค์กด Subscribe เนาะพี่น้องและที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องพอได้ มีรายได้จาก YouTube เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็จะมีพี่น้องพี่น้องสองประเด็นคือหลักๆเนาะที่บ่าวนุจะเว้าสู่ฟังนั่นก็คือ บ่าวนุได้ไปเห็นคอมเมนต์เนาะพี่น้องเห็นคอมเมนต์อยู่ อ่า เอฟ ซี เพิ่นน่ะเพิ่นคอมเมนต์มาสาวหลานี่เอามีครอบครัวแล้วว่าซั่นนะแบบว่าเราแต่งงานแท้บ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่ามาโนก็จะมาตอบให้เลยเนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เนาะสิเว้าเรื่องของ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าโอ้โห มาโนก็แทบดีใจนำเนาะพี่น้องที่ว่า ที่ว่าเพิ่นได้ประสบอ่าประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องในแบบเส้นทางที่เพิ่นกำลังตามหาเนาะพี่น้องเนาะก็คือการเป็นศิลปิน ซึ่งว่าเนาะพี่น้องหมอลำ เพชรลำเพลินเนาะก็เป็นวงพี่ชายของบอล เป็นพี่ชายของบอสโจเนาะพี่น้องซึ่งว่าเป็นคณะหมอลำที่ใหญ่หั่นล่ะที่คนหลายๆคนก็รู้จักเนาะพี่น้อง ซึ่งแบบ กระแสเพิ่นนี่ก็มาแฮงหลายเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเรื่องราวเนาะพี่น้องเป็นจังได๋จึงว่า อ่ามองอ่าวงหมอลำเนาะพี่น้องเพชรลำเพลินจึงได้มาเห็นตัวของสาวหลาเนาะพี่น้องก็คือ แม่เนาะแม่สุภาพเป็นแม่ของ อ่าคณะ หมอลำเพชรลำเพลินเนาะเป็นแม่ของ อ่าหัวหน้าวงนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสองสองคนก็มีอ่าบอสโจกับอ้ายผู้หนึ่งเนาะเป็นหัวหน้าวงของ เพชรลำเพลินเนาะพี่น้องก็ได้ อ่าเขามาเยี่ยมยามหรือว่ามาเด่นมาเที่ยวนำแม่เนาะพี่น้องอาจจะหุ่น อาจจะเห็นน้องอะแหละอาจจะเห็นอันนั้นสาวหลาแหละเพราะว่าเพิ่นก็เป็นที่โด่งดังหลายใน อ่าช่องของ สองของสมาชิกของทีมงานเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องที่ได้ทักเนี่ยที่ได้ทายลงเนาะก็ยอดวิวกับปังขนาดเนาะ ยอดวิวหลักแสนหลักแสนเลยพี่น้องก็อาจจะโหเนาะเพิ่นอาจจะโหแต่ก็ ไหลมาทักถามเพิ่นพี่น้องไหลมาถามข่าวถามข่าวว่า อ่าทาง บอสโจนี่บ่ได้รับแล้วบ่เนาะก็ได้อ้ายเพิ่นก็ได้มาไลฟ์สดเนาะพี่น้องมาไลฟ์สดว่า อยากถามแม่สุภาพเนาะซึ่งว่าเป็น ผู้หนึ่งเนาะแม่ก็ได้อ่าให้การเบิ่งแยงให้การ ช่วยเหลือเนาะพี่น้องเรื่องอาหารการกินเรื่องที่อยู่อาศัยเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำใจของแม่แม่สุภาพเนาะที่เพิ่นมอบให้สาวหล้านั่นเอง แล้วก็ อ่า ทางพี่ซ่าเนาะพี่น้องได้มาทักถามแล้วก็มื้อนั้นก็ได้มาไลฟ์สดนั่นเองซึ่งว่ามียอดคนเข้าเบิ่งเนาะมื้อแรกเนาะพี่น้องเป็นประวัติศาสตร์ของช่องอ่า ลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะ ช่องอ้ายเพิ่นเอง ช่องอ่าช่องหลักๆเพิ่นน่ะพี่น้องแบบว่า คนแบบบ่เคยเบิ่งหลายขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าได้มาไลฟ์สดนี่ก็ คนเบิ่งหลายแล้วก็อ่าตะลึงเนาะพี่น้องตกใจแล้วก็เลยแบบซักส่วนเพิ่นอาจจะมีแผนแหละพี่น้องว่าจากซักส่วนสาวหล้านี่เข้าไปในวงเพิ่นเนาะแล้วก็เป็นโอกาสดีเนาะพี่น้องที่แบบ คนใกล้โตตัวอย่างว่าเอ่อพ่อแม่เนาะพี่น้อง ตัวอย่างว่าเพิ่นน่ะเปรียบเสมือนว่าเพิ่น อ่าเป็น พรหมลิขิตเพิ่นเนาะพี่น้องอยากให้มาบูอยากให้มาอยู่วงของเพชรลำเพลินเนาะซึ่งว่าพรหมลิขิตแม่น บอนโจบ่ฮับเนาะพี่น้องเพิ่นซึ่งบอนโจก็ เหตุผลหลายๆอย่างเนาะพี่น้องที่เพิ่นบ่ฮับก็คือเพิ่นมีนักร้องที่มีคุณภาพหลายคนแล้วเนาะพี่น้องซึ่งว่า หนึ่งมากก็เหตุปัจจัยเนาะพี่น้องหลายๆอย่างที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮับเพิ่นทันได้รับคนอ่าต่างประเทศเนาะพี่น้องในการทำมา อ่าในการที่จะมาเป็นหมอลำในวงเพิ่นเนาะก็แบบมีข้อตกลงหลายๆอย่างนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า เป็นความโชคดีของทั้งสองคนเนาะพี่น้องทั้งอ่าวงเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นความโชคดีของสาวหลาลำละครเนาะพี่น้องที่ได้เข้ามา อ่าหรือว่ามาลงตัวกันเนาะพี่น้องซึ่งว่า อ่าลักได้ทักถามนั่นนี่เนาะพี่น้องแล้วก็เขามาสัมภาษณ์น้องก็ก็เป็นอ่าคนมาเบิ่งหลายขนาดเนาะ ซึ่งว่ายอดยอดอันนั้นคนเบิ่ง สี่พัน คนโอ้โหพี่น้อง สี่พัน ห้าพัน เนาะมื้อแรกเนาะพี่น้องที่เพิ่นไลฟ์สด แล้วก็อันนั้นทางหัวหน้าวงของเพชรลำเพลินเนาะ แล้วก็ถามคุณแม่สุภาพว่า อ่าอยากได้น้องมาร่วมวงนำแม่ที่อนุญาตบ่นั่นนี่เนาะเพราะว่า น้องก็ยังอยู่ในความดูแลของแม่สุภาพเนาะแม่สุภาพก็บ่ได้ บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ไปอยู่วงนำลูกชายนั่นเองก็บ่ได้ บ่ได้ห้ามได้หยังเนาะเพราะว่าก็เป็นความ น้องกับแบบ ความน้องแบบเอ่อแม่สุภาพให้ความเบิ่งแยงน้องก็แบบเชื่อใจเพิ่นก็ได้แบบแล้วแต่แม่สิให้อันนั้นหรือแม่แม่สิว่าจังไดก็แล้วแต่แม่เนาะอันนี้แต่ว่าแม่ก็ต้องถามความสมัครใจของน้องว่าน้องจะไปบ่เนาะพี่น้องแล้วก็ให้เวลาน้องคิดเนาะพี่น้องมื้อนึงเนาะที่ว่าน้องได้เฮ็ดคลิปไปหั้นน่ะว่ามื้อนึงแล้วก็หลังๆมาก็ ทางอ่าทีมงานหรือว่าทางหัวหน้าวงเนาะพี่น้อง เพชรอ่าเพชรลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องหัวหน้าวงเพชรลำเพลินนะครับมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องแล้วก็มา ผูกคอต่อแขนเอาก็คือเป็นสมาชิกของวงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทางคนไทยเนาะพี่น้องขอบคุณอ่าทางหัวหน้าวงหลายๆเนาะที่เพิ่นได้เห็นอกเห็นใจผู้สาวลาวหรือว่าน้องหลาลำละครเนาะพี่น้องให้ได้เดินตามฝันเนาะพี่น้องอันนี้ขอบคุณแทนน้องหลายๆเลยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี คนไทยหลายๆเนาะพี่น้องที่ ที่อะไรให้กำลังใจน้องเนาะที่ได้ให้กำลังใจที่ได้มาโอ้โหพี่น้อง หลายๆคนก็ส่งกำลังใจส่ง อ่าเงินผูกแขนได้หลายอย่างเนาะพี่น้องเลยก็วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดสิมาเนาะเพิ่นจะมีการผูกแขนเนาะพี่น้องก็เตรียมรอลุ้นนำกันเนาะรอรอลุ้นโดยการมา นำใจเนาะพี่น้องของ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนี้ อาจะมอบให้น้องนั้นมูลค่าสมใดเนาะพี่น้องถึงมาจะได้น้อยหลายๆเนาะพี่น้องมันก็คือน้ำใจของคนไทยอันนี้บ่าวนุเชื่อว่า คนไทยนี่ต้องแบบโอ้โหสุดยอดเนาะพี่น้องใจคนไทยบ่าวนุว่าเชื่อว่า อย่างน้อยกะ บ่น้อยแล้วก็บ่หลายเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่าสิส่ำใดอันนี้บ่าวนุก็บ่ได้ฟันธงว่าจะได้เท่านั้นเท่านั้นเชื่อว่าน้ำใจคนไทยล้นเหลือขนาด เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมาบอกประเด็นที่สองพี่น้องก็คือ แม่นแท้บ่เนาะพี่น้องว่าสาวหลาเพิ่นมีครอบครัวแล้วเพิ่นแต่งงานแล้วเนาะซึ่งว่าบ่าวนุเองก็ติดตามผลงานเพิ่นมาโดยตลอดเนาะอันนี้ก็บ่าวนุจะฮู้ดีว่า บ่ฮู้น้อยก็ฮู้หลายแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่อ่าในโลกออนไลน์อยู่ประเทศลาวนี่ก็ค่อนข้างว่ามีชื่อเสียงอยู่เนาะพี่น้องซึ่งว่าคนติดตามใน YouTube ก็หลักหมื่นเนาะอยู่ใน Facebook ก็หลัก สามสี่ หมื่น บ่าวนุก็มักของเพลงคือกันแต่ว่า ก็ติดตามผลงานของเพิ่นเนาะพี่น้องบ่าวนุจะมาบอกเนาะพี่น้องว่ารูปหรือว่าตามที่เพิ่นเห็นอยู่ Facebook เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปอยู่นี่ อยู่ Facebook เพิ่นเนาะพี่น้องว่ามีการผูกมัดแขนผูกคอต่อแขนนี่เนาะซึ่งว่าอันนั้นมันบ่แม่น บ่แม่นเรื่องจริงเนาะพี่น้องซึ่งว่า เพิ่นเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ซื่อๆเนาะคอนเทนต์แบบมี ก็คือผู้นั้นแล้วก็เป็นอ่า สิว่าจังไดเนาะพี่น้องเป็นตุ๊ดเนาะไปงานว่าเป็นตุ๊ดแบบมักละมักผู้ชายเนาะพี่น้องชื่อว่าอ้ายหรือว่าน้องก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวเอิ้นเอิ้นน้องก็ได้เอ้าน้องสายฝนเนาะพี่น้องซึ่งว่าเราก็เป็นเน็ตไอดอลผู้หนึ่งที่ดังนั่นแหละ ซึ่งว่าเฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์แบบคือเจ้าก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะแล้วก็ แบบว่าคนสะหวันนะเขตด้วยกันเนาะคือเจ้าก็มีการแบบทักทายกันด้วยว่าจังไดเนาะมื้อนั้นอาจจะเป็นมื้ออ่าผูกแขน หรืออิหยังจักอย่างเลยพี่น้องผูกแขนบางเทื่อก็ผูกแขนบุญเนาะผูกแขนบุญแล้วก็เลยเฮ็ดถ่ายคอนเทนต์ตัวๆกันนะพี่น้องว่า อ่าโทษที่เด้อบ่ได้ ร่วมบ่ได้อันนั้นบ่ได้แจ้งหรือว่าจังได โทษที่บ่ได้เชิญล่วงหน้าเนาะพี่น้องแบบว่ามัดแขนแบบความหมายแบบมัดแขนคืออ่าการ แต่งดองหรือว่าจังไดเนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นเรื่องจริงเนาะก็คือผูกแขนแบบ เฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องสร้างแบบความตลกซื่อๆเนาะ อ่าพอโนก็ติดตามเพิ่นได้พี่น้องติดตามเราก็โดนนะถึงว่าจะบ่ฮู้น้อยก็ฮู้หลายเนาะพี่น้องในผลงานที่เราที่เราเลยอันนั้นสร้างหรือว่าเฮ็ด เพราะว่าแต่ก่อนมนุษย์ติดตามมาจากสาวพรเนาะพี่น้องที่ว่าแต่ก่อน ประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าไว้แหละแต่ข้าวบ่าวนุยังเป็นพระบ่าวนุก็ติดตามแบบ เห็นอ่าไปกับสาวพรเนาะพี่น้องซึ่งว่าสาวพรตอนนั้นเราก็ลางร้ายเรากำลังแบบลางแห้งกันนาเนาะแต่ว่า เราก็ไปเป็นไปเป็นอ่าที่ปรึกษาให้สาวพรเนาะพี่น้องไปเป็นแบบว่าคนเนาะอ่าสาวพรตอนนั้นฮ้องเพลงแบบนั่งกอดกกเป่าเนาะพี่น้องล้างแห้งขนาดเนาะสองนั้นก็ได้แบบ เราอย่างมาสาวพรนั้นมีคนมาตัวมายั่วอิหยังแบบพี่น้องแบบ หาคนมาโยนนำแล้วก็พาสาวพรไปเที่ยวไปนั่นไปนี่มาโนเห็นได้หลายอย่างไปเที่ยวอยู่ไทยฟังไทยเนาะพี่น้อง ไปฟังไทยไปนั่นไปนี่แล้วก็ สอนสาวพรฮ้องเพลงเนาะพี่น้องแล้วก็ดึงสาวพรเข้ามา อ่าเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องก็แม่นสาวดานี่แหละตามที่บ่าวโนได้ติดตาม เพิ่นก็ค่อนข้างว่ามีบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเนาะสาวดานี่ก็บ่ธรรมดาคือกันเนาะแต่ว่าถามเบิ่งผลงานเพิ่นเนาะพี่น้องว่าไปอยู่เพชรลำเพลินแล้วสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องสิปัง อ่าส่ำใดบ่รู้ว่า ต้องเป็นกำลังใจให้น้องเนาะเพราะว่าการที่คนเรามีฝันเนาะพี่น้องมันก็เป็นเรื่องที่ดีหลาย สำหรับบุคคลหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจแล้วก็ความห่วงใยหรือว่า ความเห็นอกเห็นใจจากพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมได้เพราะว่า ถ้าว่าบ่ไล่อ่าเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องหมอลำเพชรลำเพลินมาเขา ซักจูงหรือว่ามาเอาน้องไปอยู่วงนำก็ อ่าจะบ่เกิดหรือว่า จะบ่ต่อยอดให้น้องเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันพี่น้องกำลังดังขึ้นจังซี่เนาะกำลังมีกระแสนี่แต่ว่าตัวอย่างมาอยู่ไทยดังเนาะพี่น้องแต่ว่ากลับมาประเทศลาวเนาะก็แบบ อ่าบ่ได้ออกสื่อหรือว่าบ่ได้เฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังนะพี่น้องมันก็ ค่อนข้างว่าจะเงียบไปเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คือได้ต่อยอดน้องเนาะต่อยอดให้น้องมี มีความพัฒนาขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง ก็ในจุดนี้เนาะพี่น้องในจุดนี้ก็คือเพิ่นก็ สิว่าเสียงดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ก็ประมาณบ่าวนุตามที่บ่าวนุฟังก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าต่อยอดไปเนาะก็คือเก่งแน่นอนเนาะเพราะว่าคนเฮามีฝันมีความมุ่งมั่นเนาะพี่น้อง บ่าวนุเชื่อได้พี่น้องว่าถ้าคนบุคคลใดมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเนาะ จะสำเร็จไหลโดยโดยแบบมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ จะได้สักวันหนึ่งเนาะพี่น้องต้องสำเร็จเกี่ยวถ้าฟังเบิ่งเนาะถ้าว่าน้องได้ออกซิงเกิลนี่บ่าวนุว่า โหต้องปังแน่นอนเพราะว่า เอฟ ซี ทางไทยนี่เทใจให้หลายขนาดเนาะพี่น้อง คอมเมนต์เนาะพี่น้องโอ้บ่าวนุไปเบิ่งเบิ่งไลฟ์สดเบิ่งช่วงอ่าตอนที่อ้ายเพิ่นไลฟ์สดเนาะที่ว่าวงเพชรลำเพลินนี่คนมาเบิ่งตั้งหมื่นคนโอ้โหพี่น้อง โอ้โหแบบดังแฮงอีหลีเนาะสำหรับ สาวลาวคนนี้ต้องยอมรับเลยพี่น้องว่าค่อนข้างว่ามีมีกระแสหลายๆเนาะพี่น้องถ้าว่าผู้ใดนี่ดึงไป ไปวงนำนี่โอ้โหพี่น้อง ถ้าเตรียมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่า เพชรลำเพลินเนาะพี่น้องหมอลำเพชรลำเพลิน ได้อ่าคนติดตามจะเพิ่มขึ้นกระทันหันเลยเนาะถือว่าตอนนี้ก็ซองอายเพิ่นก็ประมาณ แปดหมื่น เนาะ บ่รู้ว่าถ้าทายน้องหรือว่าเฮ็ดซิงเกิลเพลงให้น้อง บ่รู้ว่าเชื่อว่าแสน Subscribe นี่ บอก บอกได้ว่าบ่บ่ถึงเดือนเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่า ช่วงที่ว่าน้องยังมีกระแสน้องที่แบบยังดังนี่แบบ แต่ว่าอันนั้นสร้างซิงเกิลให้น้องแต่ว่าเฮ็ดผลักดันให้น้องเป็นคนที่แบบ อ่าคนเก่งเนาะฮ้องเพลงแบบการอ่าฮ้องลำต่างๆเนาะพี่น้องสอนเด็กๆน้อยๆบ่รู้ว่าต้องเก่งแน่นอนเพราะว่ามีพื้นฐานเสียงแล้วก็อันนั้นการออกเวทีต่างๆเนาะพี่น้องได้ออกออกงานออกหยังแล้วก็ บ่รู้เชื่อว่าต้องเก่งแน่นอนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาให้กำลังใจน้องสาวหลาลำนครได้ไปถึงฝันเนาะพี่น้องก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะพี่น้องที่ได้อยู่ในวงใหญ่ก็บ่ได้เนาะที่ว่าวงอ้ายวงน้องก็ มีความแบบใหญ่อลังการเลยพี่น้องเพิ่นมีรถแห่นี่เนาะมีรถแห่แล้วก็มีหมอลำบ่รู้ว่าเชื่อว่าต้องสุดยอดแน่นอนเนาะพี่น้องโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนุก็มาแสดงความยินดีนำสาวหลาเนาะพี่น้องที่ได้ไปต่อแล้วก็อ่าได้ เดินตามฝันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเพิ่นเนาะที่ข้ามโค้งจากสะหวันนะเขตไปประเทศไทย แต่ว่าเราก็ต้องติดตามตอนต่อไปพี่น้องว่าจะเป็นจังไดจะออกซิงเกิลบ่นั่นนี่เนาะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องในร้านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นคลิปจนจบเนาะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี